สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งนะครับเนาะบักขามเลียนพันธุ์นะครับเนาะเกษตรยักษ์นะครับเนาะเป็นหยังคือต้องเอิ้นว่าบักขามเลียนพันธุ์เกษตรยักษ์นะครับเพราะว่ามันฝักใหญ่นะครับเนาะนวลใหญ่เนาะ ฝักหนึ่งนะครับ มีน้ำหนักได้ถึงนะครับ1ถึง2ขีดเนาะบ่คือบักขามเลียนธรรมดานะครับเนาะ พันธุ์สีชมพูหรือว่าพันธุ์ เพชรโนนไทยนี่ก็สิอยู่น้ำหนักประมาณขีดหนึ่งจังซี่นะครับเนาะหรือขีดนิดๆเนาะบ่สามารถน้ำหนักถึง2ขีดนะครับเนาะถ้าบ่ดูแลใส่ใจอีหลี แต่ว่าถ้าเป็นนะครับ บักขามเลียนพันธุ์เกษตรยักษ์นี่ บ่จำเป็นนะครับเนาะต้องไปดูแลใส่ใจอีหยังนะครับ เพราะว่า พันธุ์เขานะครับเนาะครับมันหน่วยใหญ่อยู่แล้วนะครับ มันฝักยาวฝักใหญ่อยู่แล้วเนาะถ้าเราใส่ปุ๋ยนะครับ รดน้ำก็สามารถเพิ่มน้ำหนักได้นะครับเนาะไปอีกในลักษณะแบบนี้เนาะ นะครับก็จะพามาเบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็เริ่มตอนแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตอนแล้วเพิ่นละอีกประมาณ40กว่ามื้อเนาะครับเนาะถึงจะได้เนาะนะครับเนาะเป็นหยังผมคือ ปลูกพันธุ์นี้นะครับเนาะก็ปลูกสู่พันธุ์นั่นละนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น เกษตรนะครับเนาะหรือจะเป็นเพชรโนนไทยเนาะก็ปลูกทุกพันธุ์นะครับเนาะข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันนะครับเนาะ พันธุ์เกษตรนี่มันน้ำหนักจริงนะครับเนาะน้ำหนักหลายก็จริงเนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือ นะฝักมันจะมักแตกเนาะครับเนาะพอมันสุกเต็มที่เนาะ นะครับมันสุกเต็มที่มันจะมักแตกแบบนี้ละ นะครับเนาะมันก็จะมักแตกแบบนี้เนาะ มันทำให้เราต้องเก็บก้อนเขียวๆอยู่นะครับเนาะบ่สามารถปล่อยให้มันแดงได้นะครับนะถ้าปล่อยมันแดงแล้วฝักมันจะแตกออกจากกันนะครับเนาะ ฝักมันจะแตกออกจาก